ขึ้นเหนือไปเชียงใหม่
ช่วงปีใหม่บรรยากาศที่วัดตำหนักตำบลดอนแก้วอำเภอสารภีคึกคักมากครับ ประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางนำพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนเข้ากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อมงคลเนรมิตปาฏิหาริย์ทรัพย์อนันต์องค์สิรินิลการนาคราช และนาคราชเสนาอีกสององค์ภายในวังบาดาลทรัพย์อนันต์เพื่อความเป็นสิริมงคลและเดินลอดถ้ำสิบหกอดีตชาติสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่เดินทางมาขอพรส่วนใหญ่อธิษฐานในเรื่องสุขภาพโชคลาภและหน้าที่การงาน ก่อนจะขึ้นไปยังจุดสุดท้ายนักท่องเที่ยวจะนำพานประทีปเจ็ดดวงพร้อมธูปเก้าดอก ตั้งจิตอธิษฐานกราบไหว้ขอพรสมเด็จพระมหาจักรพรรดิปางประธานพรสำเร็จองค์ใหญ่สูงสิบเอ็ดเมตรที่ประดิษฐานอยู่ด้านบนถ้ำพญานาคราช คุณลาวัลย์ขันดีชาวบ้านในชุมชนซึ่งเป็นจิตอาสาช่วยงานวัดบอกว่า ตั้งแต่สร้างสมเด็จพระมหาจักรพรรดิปางประธานพรสำเร็จชาวบ้านในพื้นที่มาขอพรถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาแล้วสองคน ตามนิมิตของเจ้าอาวาสเชื่อว่าจะให้โชคใหญ่ทั้งหมดเจ็ดคน
กระแสมาเนาะทางมีคนมาถ่ายคลิปลง TikTok ในนี้คนก็เลยเห็นก็เลยมากันเยอะเพราะคนที่นี่คนที่บ้านนี้เปิ้นถูกรางวัลที่หนึ่งสองคนแล้วค่ะเจ้าเปิ้นมาไหว้ตรงตอนองค์พระ ตอนนั้นกำลังสร้างองค์พระเนาะ
หลวงพ่อฝันแบบนี้แปลว่าเหลือโควต้าคนถูกรางวัลที่หนึ่งอีกห้าคนครับ